ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า Opinel Outdoor No8 นะครับ เป็นมีดใช้งาน Outdoor นะครับ รุ่นหนึ่งของ Opinel ก็โดยรวมมีดก็จะคล้ายๆทรงทั่วไปของ Opinel นะครับ แต่จะมีสิ่งที่เพิ่มมาคือนกหวีดทะเลนะครับ ซึ่งนกหวีดตัวนี้จะให้ความดังสูงสุดถึง 110 เดซิเบลนะครับ ซึ่งเสียงตัวนี้จะเป็นเสียงโทนที่ค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานในทะเลนะครับ ซึ่งเวลาเป่าเสียงจะค่อนข้างไปได้ไกลกว่า เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับ นะครับ เป่าตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ท้ายมีด ส่วนใบของเจ้า Opinel ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นแซนด์วิกนะครับ 12C27 ความหนา 2.5 มิลลิเมตรนะครับ เป็น Heavy Duty นะครับ Survival Knife ตัวหนึ่ง ก็โดยรวมก็โอเคครับ ระบบล็อกของ Opinel มั่นใจได้อยู่แล้ว วิธีล็อกก็ <coughs> หมุนวงแหวนตัวนี้นะครับ แล้วก็พับเข้ามาสำหรับเก็บ แล้วก็หมุนวงแหวนกลับไปนะครับ เพื่อล็อก ส่วนตัวด้ามจับตัวนี้นะครับ เป็น non slip ก็สามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิตั้งแต่-40 นะครับ ถึง 80 องศา ถือเป็นมีดที่อเนกประสงค์ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับงาน outdoor ใช้งานทั่วไป นี่นะครับ จับกระทัดรัดมาก ก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กับราคาไม่แพงมากเท่าไหร่ ก็สำหรับรีวิวก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ